โอเค ทีนี้เราจะมาดูการคูณเมตริกซ์ด้วยเมตริกซ์กัน ในรูปของโจทย์ ตัวอย่าง มาดูเขาบอกว่าให้ c เท่ากับ1 2 -1 3 แล้วก็คูณกับคูณใช่ไหมคูณกับ2 -1 0 3 แล้วก็ d เท่านี้ เขาบอกว่าให้หา c บวก d แล้วก็ transpose เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม มาดูเลยวิธีการคูณ จากเมื่อกี้ เห็นนิยามป่ะ ผลลัพธ์ก็คือ cij เท่ากับ ai 1 คูณกับ b 1j ตรงเนี้ยงงใช่ไหม ยังไงก็งงพี่ก็งงแรกๆอ่ะ ถึงจำนิยามไปก็ใช้ไม่ได้ เราต้องดูวิธีใช้แบบโจทย์ปัญหาแบบการทำโจทย์เลย มันจะทำให้เข้าใจมากกว่า มาดู เอาสองตัวแรกก่อนเอา c คูณกันก่อน c คูณกันนี่ วิธีการคูณ เราดูแถวกัน จับแถวไปคูณกับหลัก แถว คูณกับหลัก ก่อนที่เราจะคูณเราต้องดูก่อน มิติ2คูณ2 2คูณ2 2คูณ2 2คูณ2จากเมื่อกี้ ว่าอะไร หลักตัวตั้งแถวตัวคูณ หลัก ตัวตั้ง แถวตัวคูณ2 2อันนี้เท่ากันใช่ป่ะ เท่ากันก็แสดงว่าคูณได้อันนี้ หลักตัวตั้งแถวตัวคูณก็ เท่ากันก็แสดงว่าคูณได้เพราะฉะนั้น c กับ d เนี่ยสามารถหาค่าได้ และผลลัพธ์ก็คือ2คูณ2ใช่ป่ะผลลัพธ์ก็คือแถวตัวตั้ง คูณกับหลัก ตัวคูณ ก็มาดู วิธีการดูเอาแถวแรกก่อน แถวไปคูณกับหลัก แถวไปคูณกับหลักนะดูดีๆเอา1ไปคูณกับ2ก่อน1ไปคูณกับ2แล้วก็ได้ผลลัพธ์ เอามาบวกด้วย2คูณกับ0อันนี้คือแถวแรก ทีนี้ เอาแถวไปคูณกับหลักแรกแล้วแล้วก็เอาไปคูณกับหลักที่2หลักที่2คือ1คูณกับ -1 แล้วก็เอา2คูณกับ3 ทีนี้เราก็ได้แล้ว แถวแรกคูณกับหลัก ต่อมาเราเอา แถวที่2 แถวที่2คูณกับหลัก แล้วก็คูณ เหมือนเดิมเลย2อัน -1 คูณกับ2ก็เป็น -1 คูณกับ2แล้วก็บวกกับอีกตัวหนึ่ง3คูณกับ0 3คูณกับ0พอคูณกับหลักแรกเสร็จปุ๊บเอาแถวนี้ไปคูณกับหลักที่2ต่อ -1 คูณกับ -1 ใช่ไหม -1 คูณกับ -1 แล้วต่อมาคือเอา3คูณกับ3มาดูคำตอบ1คูณ2เป็น2แล้วก็2คูณ0เป็น0ก็ได้เป็น2 1คูณ -1 เป็น -1 3คูณ2เป็น6 -1 บวก บวกสิ ตรงนี้บวกลืมใส่ -1 บวกกับ6ก็กลายเป็น5ต่อมา -1 คูณกับ2กลายเป็น -2 3คูณกับ0กลายเป็น0แล้วก็ -2 บวกกับ0ก็กลายเป็น -2 -1 คูณกับ -1 เป็น1แล้วก็บวกกับ3คูณ3 3คูณ3เป็น9ใช่ไหม9บวกกับ1ก็กลายเป็น10นี่คือคำตอบ หลายคนยังงงอยู่ ถ้ายังงงอยู่ก็มาดู ดูการคูณแบบดีใหม่ แบบแรก จับแถว ไปคูณกับหลัก คูณทั้งสองอันเลย2คูณกับ1ใช่ป่ะ2คูณกับ1แล้วก็เอา-1ไปคูณกับ-1บวกด้วย-1คูณกับ-1ตัวที่2เอาแถวไปคูณกับหลักที่2 2คูณกับ2แล้วก็บวกด้วย-1คูณกับ3ต่อมา แถวคูณกับหลักทั้งสองอัน0คูณกับ1แล้วก็บวกด้วย3คูณกับ-1 advance นะ ดูทีเดียวเลย0คูณกับ1บวกด้วย3คูณกับ -1แล้วก็0คูณกับ2บวกด้วย3คูณกับ3 0คูณกับ2บวกด้วย3คูณกับ3ได้แล้ว2คูณ1เป็น2ลบ1ลบ1กลายเป็น1 2บวกกับ1เป็น3 ก็2คูณ2เป็น4 3คูณลบ1เป็นลบ3 4 4ลบกับ3ก็กลายเป็น1แล้วก็0 1คูณ0ก็เป็น0ไป แล้วก็3คูณกับลบ1ก็กลายเป็นลบ3แล้วก็2คูณกับ0ก็เป็น0 3คูณ3เป็น9เราได้แล้ว ทีนี้โจทย์ให้หา c บวก d ใช่ไหม แล้วก็เอา c กับ d มาบวกกันก่อน แล้วค่อย transpose c คือ2 5ลบ2 10 c บวกกับ d 2 5ลบ2 10 d คือ3 1ลบ3 9บวกด้วย3 1ลบ3 9ก็จะมีค่าเท่ากับ บวกกันตำแหน่งเดียวกันบวกกัน2บวก3เป็น5 5บวก1เป็น6ลบ2บวกกับลบ3เป็นลบ5 10บวกกับ9เป็น19ได้อย่างนี้แล้ว เราจับมา transpose c บวก d transpose transpose ก็คือการสลับ แถวให้เป็นหลัก ก็เอา5แถว5 6ก็สลับเป็น5เอาไปมาเป็นหลักซะ อันนี้ก็ดัน5ลบ5ขึ้นไป ทำให้กลายเป็นหลัก คำตอบที่ได้ก็คือ5ลบ5 6 19นั่นเอง ข้อนี้ดูยุ่งยากไหม อย่าลืมวิธีการคูณ <coughs> วิธีการคูณวิธีแรกก็คือการที่เอาแถวไปคูณกับหลัก เอาแถวไปคูณกับหลักให้หมดก่อน มีแถวแรก ใช่ป่ะ เอาแถวแรกไปคูณกับหลัก แล้วก็สมาชิกตัวแรกคูณกับตัวแรก2คูณกับตัว2พอคูณหมดแล้วแถวแรกเราเอาแถว ไปคูณกับหลักใหม่ ตัวแรกของแถวแรกไปคูณกับตัวแรกของหลัก แล้วก็เอาตัวที่2ของแถวไปคูณกับตัวที่2ของหลัก พอเอาแถวไปคูณกับหลักหมดแล้ว เราก็เอาแถวที่2แถวที่2ก็คือลบ1กับ3ใช่ป่ะ เราก็ทำเหมือนเดิม เอาลบ1ไปคูณกับ2แล้วก็เอา3ไปคูณกับ0ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต้องเอามาบวกกันนะ2ตัวเนี้ยเอาลบ1คูณกับ2ต้องเอามาบวกกับ3คูณกับ0แล้วก็แถวคูณกับหลักที่1แล้ว แล้วก็เอาแถวไปคูณกับหลักที่2ต่อ ก็คือลบ1คูณกับลบ1 3คูณกับ3นั่นเอง ก็น่าจะทำให้เข้าใจบ้าง ก็อย่าลืมว่าวิธีการคูณไม่ต้องไปจำนิยาม จำวิธีใช้เลย มันง่ายกว่าเยอะ ง่ายมาก แล้วก็2คูณ2มันอาจจะดูง่าย เดี๋ยวไปเจอ3คูณ2อย่างเงี้ย ที่มันมี มิติไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อต่อไปดู ก็ฝึกไปเรื่อยๆ มันไม่ยากหรอก